โตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
โอ้ยดูดูหนูไม่เท่ากันน่ะ
อ่า
พระชัยมงคล
ข้าแต่เจ้าพ่อพยอมเด้อครับมื้อนี้ อ่าท่านผู้อำนวยการท่านรองผู้อำนวยการ คณะครูบุคลากร ได้มาสักการะนะครับเพื่อขอพรปู่ อ่าเพื่อคุ้มครองปกปักรักษาเพื่อความเป็นสิริมงคล ให้กับ โรงเรียนในทั้งทั้งคณะครูบุคลากรและก็นักเรียน ขอให้การจัดการศึกษา ในปีการศึกษานี้ ตลอดไปนะครับให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง ขอให้ ปลอดภัยจากพยันตรายต่างๆสิ่งที่บ่ดีก็ขอให้ หายไปให้มีแต่ความดีความงามนะครับเข้ามาสู่ โรงเรียนสมปอยพิทยาคมนะครับ มื้อนี้ก็ถือว่าเป็นมื้อฤกษ์ ฤกษ์ดีเนาะนะครับก็ขอ พรพอขอพรปู่นะครับให้ บันดาลให้สิ่งต่างๆนะครับแล้วก็ นอกจาก ความ ปลอดภัยความเจริญก้าวหน้าแล้ว โชคลาภให้เพิ่นนำแหน่เด้อมื้อนี้เด้อ